ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์เมื่อเช้าบอกพี่ๆเกษตรกรไว้ว่าวันนี้พาลงพาอาจารย์ไปโรงพยาบาลกลับมาจะขอความรู้จากท่านอาจารย์ในเรื่อง
สวัสดีครับ
เอ่อทำอย่างไรครับอาจารย์จะปลูกฝรั่งเนี่ย แล้วก็จะจัดทรงพุ่มอย่างไรเพื่อให้มีผลผลิตจำหน่ายในช่วงตรุษจีนได้ครับอาจารย์เน้นเน้นไปที่ฝรั่งครับอาจารย์ยังไม่ได้เน้นเรื่องส้มเน้นอะไรครับอาจารย์
อ๋อ ครับ เอ่อ ทีนี้เอาเป็นว่าต้นพร้อมแล้วกันแล้วกันนะครับ
ต้นพร้อมครับอาจารย์
โอเค คือปลูกไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ต้นพร้อมแล้ว
เออหลังหลังจากปลูกฝรั่งไปแล้วเนี่ยคำว่าพร้อมเนี่ยกี่เดือนกี่ปีครับอาจารย์
ก็ประมาณประมาณหกเดือนน่ะนะครับ
หกเดือนพร้อมแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ประมาณหกเดือนก็ถือว่าพร้อม
ครับ
นะครับ คือคือโครงโครงสร้างอะไร อันนี้เราคงจะไม่พูดถึงแล้วนะนะครับ
ครับ
ก็ ก่อนอื่นก็คือ ต้องเข้าใจก่อนว่า ฝรั่งเนี่ย ดอกฝรั่งเนี่ย มันจะเกิดมาพร้อมกับยอดอ่อนที่ผลิขึ้นมาใหม่
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่จัดการ ในบางเรื่องเนี่ย นะ มันก็ทยอยกันผลิยอด นะเพราะฉะนั้นดอกก็จะไม่พร้อมกัน อายุของผลก็จะไม่พร้อมกันด้วย นะ ถ้าจะพูดจริงๆแล้วฝรั่งเนี่ยเราสามารถสั่งได้
อืมครับ
คำว่าสั่งได้ไหมคำว่าเราสั่งว่า เราจะไปเก็บเกี่ยววันไหนได้
ครับ
นะโดยไล่ย้อนปฏิทินกลับลงมา
ครับอาจารย์
นับจากวันที่เราตัดแต่งกิ่ง นะ ยอดจะผลิขึ้นมานะ จนกระทั่งถึงวันที่ดอกบาน
ครับ
จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า วัน หรือประมาณหนึ่งเดือนครึ่ง
ครับ
นะครับ นับจากนับจากวันตัดแต่งนะครับ
ครับ
แล้วก็จากดอกบานถึงเก็บเกี่ยวได้ก็ขึ้นอยู่กับอายุของผล
ครับ
โดยเฉลี่ยทั่วไปอยู่ตรงประมาณราวๆสามเดือนครึ่ง
อืม
ก็คือประมาณหนึ่งร้อยห้าวัน
ครับ
นะครับหนึ่งร้อยสิบวัน ซึ่งตรงนี้ ระยะเวลาตรงนี้มันจะบวกลบกันนิดๆหน่อยๆ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ถ้าอากาศเย็นช่วงหน้าหนาวก็อาจจะยืดเวลาไปอีกนิดนึง
ครับ
อาจจะไปห้าวันถึงสิบวัน นะครับ แต่ถ้าอากาศร้อนจัดมาก ก็อาจจะสุกเร็วขึ้น แต่โดยเฉลี่ยอยู่ตรงประมาณหนึ่งร้อยห้า ร้อยกับห้าวัน ก็คือสามเดือนครึ่ง นะ งั้นถ้าเรานับจากวันที่เราตัดแต่ง นะหนึ่งเดือนถึงดอกบานหนึ่งเดือนครึ่งบวกอีกสามเดือนครึ่งก็คือ เราไล่ไล่ย้อนปฏิทินกลับลงมาห้าเดือน
ห้าเดือนครับ
ครับ นะนั่นคือวันที่เราพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวได้ พร้อมกัน
อืม
พร้อมกันทุกต้น พร้อมกันทั้งแปลง
ครับ
ที่ ที่เราตัดแต่งกิ่งพร้อมกัน
ครับ
นะครับ อันนี้ หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเรา พักต้นประมาณหนึ่งเดือน แล้วก็ลงมือตัดแต่งใหม่ มันในหนึ่งปีในรอบหนึ่งปี
อืม
ต้นฝรั่งในต้นเดียวกันนะเราสามารถผลิตได้ถึงสองรุ่น
อืมครับอาจารย์
นะซึ่งซึ่งต่างจากแต่สมัยก่อนที่เราไม่ได้ดูแล พอไม่ได้ดูแลในการการออกดอกติดผลมันก็จะสเปะสปะแล้วก็มักจะเป็นรุ่นใหญ่ๆรุ่นหนึ่ง
อืม ครับ
นะก็คือหลังจากหน้าหนาว
ครับ อืมครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยฝรั่งเราสามารถสั่งได้
ครับอาจารย์
นะครับ นั้นเมื่อเราสั่งได้เนี่ย เราใช้การตัดสิ่งตัดแต่งกิ่งเข้ามาช่วย นะขณะเดียวกันการตัดแต่งกิ่งตรงนี้ก็เท่ากับเป็นการบังคับขนาดของทรงพุ่มไปในตัวด้วย
ครับ
นะทำให้เราสามารถบีบระยะปลูก นะให้ลงมาถี่ขึ้น
ครับ
เหลือประมาณสองเมตร
ครับอาจารย์
นะ จากคำแนะนำดั้งเดิมสมัยก่อนบอกว่าหกเมตร
ครับ
นะครับ งั้นสองเมตรเนี่ย ถ้าถ้าเราใช้ระยะปลูกสองคูณสี่ไร่ละสองร้อยต้น นะครับต่อไร่เนี่ยสองร้อยต้นสองร้อยต้นเนี่ย เรา เราผลิตได้สองรุ่น นะครับโดยใช้ระยะ โดยใช้ระยะเวลาแต่ละรุ่นประมาณหกเดือน
ครับอาจารย์แล้ว <clears throat> ฝรั่งมีสายพันธุ์หนักสายพันธุ์เบาอะไรไหมครับอาจารย์
นะครับ มีมีพวกพันธุ์หนักอยู่บ้าง
อ๋อ
นะครับแต่พันธุ์หนักก็จริงๆแล้วก็มี หนักจริงๆเนี่ยก็จะมีตัว บางกอกแอปเปิล
อ๋อครับ
นะที่ที่จะเป็นพันธุ์ที่หนักหน่อยก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ครับ ครับ
นะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อบนพันธุ์ทั่วไปก็โดยเฉลี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้าวัน
อืม ถ้าถ้าสายพันธุ์อื่นห้าเดือนบางกอกแอปเปิลนี่กี่เดือนครับอาจารย์
ก็ประมาณห้าเดือนครึ่ง
อ๋อ
มัน
มากกว่าอีกครึ่งเดือน
มากกว่า มากกว่านิดหน่อยนะครับ
ครับครับอาจารย์แล้วพันธุ์การสายพันธุ์การค้าทั่วไปล่ะครับอาจารย์
ก็อยู่ตรงประมาณหนึ่งร้อยห้าวัน
ก็ห้าเดือนนี่แหละอาจารย์
ประมาณห้าเดือน
ครับ
นะครับ
อาจารย์แล้ว ตรุษจีนเนี่ยอาจารย์เดือนอะไรครับอาจารย์
ตรุษจีนแล้วต้องต้องกางปฏิทินดูของแต่ละปีจะไม่เท่ากัน
ครับ ครับ
โดยทั่วไปจะอยู่ตรงประมาณช่วงของครึ่งหลังของมกราไปถึงประมาณกลางเดือนกุมภา
อ๋อ ครับครับ
เพราะ
ก็ต้องครับ
เพราะขึ้นอยู่กับปฏิทิน ของแต่ละปีนั้นว่ามันยืดหยุ่นเท่าไหร่เพราะว่าบางปีเนี่ย
ครับ
มันทุกๆสามปีเนี่ย มันจะมี เดือนแปดสองเดือน
อ๋อครับ
นะครับ
ครับ
นะไอ้เดือนแปดสองเดือนทำให้มันยืดเวลาออกไปตรงนี้นะครับเพราะ
ครับ
ปฏิทินจีนจีนเนี่ย มันไปตามจันทรคติ
ครับ
นะพอไปตามจันทรคติเนี่ย ดวงจันทร์มัน โคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ย ยี่สิบเก้าวันครึ่ง นะครับ ยี่สิบเก้าวันครึ่งเพราะฉะนั้นมันไม่ลงตัวกับทางทางสุริยคติที่เรามีสามร้อยหกสิบห้า
ครับ
เศษหนึ่งส่วนสี่วัน
ครับ
มันก็เลยทด นะครับไอ้ทดส่วนตรงเนี้ยทุกๆสามปี
ครับอาจารย์
มันก็จะมียืดไปหนึ่งเดือนเป็นเดือนแปดสองเดือน
ครับ
นะครับ ถ้าเป็นของจีนก็เรียกเดือนเจ็ดสองเดือนของไทยเราเรียกเดือนแปดสองเดือน
ครับ
นะครับเพราะถ้างั้นทางจันทรคติเนี่ยมันก็จะจะจะยืดหยุ่นออกไปเป็นเป็นลักษณะแบบนี้
ครับครับ
งั้นสิ่งที่ ถ้าเราจะผลิตก็ต้องมากางปฏิทินดูว่า ตรุษจีน ของปีถัดไปเนี่ยที่จะถึงเนี่ยมันอยู่ในเดือน มันอยู่ในเดือนไหนอยู่ในวันที่เท่าไหร่
ครับ
นะแล้วเราค่อยค่อยกางกางปฏิทินแล้วก็ไล่ย้อนกลับมาอีกทีหนึ่ง
อื ม โอ้ง่ายเลยครับคราวนี้ครับ
ครับ
อาจารย์ครับขออนุญาตครับคำถามปิดท้ายครับอาจารย์
ครับ
ทำไม ผลฝรั่งในหน้าร้อนกับผลฝรั่งในหน้าฝนเนี่ยเวลาทานหรือกินไปแล้วเนี่ยรสชาติไม่เหมือนกันครับอาจารย์
เอ่อในหน้าร้อนเนี่ย จะมีรสชาติที่หวานจัดกว่า
ครับ
นะครับเพราะว่าเรื่องของแสงแดด
อืม
เรื่องของอุณหภูมิ
ครับ
นะครับ แต่ว่าอาจจะสุกเร็วกว่า
โอ้
แล้วก็อาจจะมีอาการช้ำในได้ถ้าเราเก็บล่า
ครับ
นะครับไอ้ตรงนี้ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องระมัดระวังอยู่
ครับ
ถ้าอากาศร้อนจัด
อากาศร้อนจัด
นะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันถ้าในช่วงช่วงหน้าหนาว ช่วงอายุการเก็บเกี่ยวก็จะยืดออกไป
อ๋อ
นะก็จะยืดออกไปอาจจะประมาณเราสิบวันประมาณนี้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราไปนับวันตายตัวไม่ได้
อืม
ต้องต้องเช็คไอ้ตัวคุณภาพด้วย
ครับ
ว่ามันพร้อม พร้อมหรือยัง
ครับ
นะถ้าเราไปนับวันปั๊บปรากฏว่า ผลยังไม่ไม่สุกแก่ ตามอายุ ตามตามที่ควรจะเป็นของ
อืม
ของการเติบโตของตัวผล
ครับ
นะคุณภาพมันก็จะไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องต้อง คือถ้าอุณหภูมิปกติในหน้าในหน้าปกติไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นในช่วงฤดูหนาวถ้าผลจะไปสุกแก่ในช่วงฤดูหนาว
ครับ
จะต้องคอยเช็คเรื่องอายุผลด้วย
อืมครับครับ โอ้วันนี้ได้ความรู้เยอะเลยครับอาจารย์ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่ให้ความรู้กับพวกเราครับอาจารย์ครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับ ครับ ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ